กระแสมาแรงแบบหยุดไม่อยู่กับสายงานโลจิสติกและสายการเงิน พาไปส่องบรรยากาศงาน BU Open House สองพันยี่สิบสาม กับอีกหนึ่งคณะที่มีสาขามากที่สุดในมกรุงเทพ คณะบริหารธุรกิจ ซึ่งคลิปนี้จะพาไปดูอีก สี่ สาขาค่ะ สายงานโลจิสติกทั้งขนส่งทางบก ทางเรือ ทางอากาศแบบครบวงจร ที่ตอบโจทย์ให้น้อง ๆ ได้เรียนรู้จริง ทำงานจริงกับ partner ชั้นนำ มกรุงเทพมีให้เลือกทั้งสองสาขา สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทาน และสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทาน มุ่งเน้น digital commerce โลจิสติกที่ไม่ได้เรียนแค่การขนส่งเท่านั้นนะคะ แต่เรียนทั้งการวิเคราะห์ วางแผน และคำนวณด้านโลจิสติกทั้งหมด
เพราะเอาจริงๆโลจิสติกเนี่ยมันเหมือนแบบวนอยู่รอบโลกเราเลยทุกวันนี้ก็ว่าได้ เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นโลจิสติกแล้วมันมีความเป็นอีคอมเมิร์ซที่มันเป็นระบบออนไลน์เนี่ยมันคือมันน่าสนใจมากขึ้นไปกว่าเดิมด้วยค่ะ ใช่
ส่วนถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยอยากเป็นวัยรุ่นเงินล้าน ก็ต้องสายการเงิน กับสาขาวิชาการเงิน สาขาวิชาการวางแผนการเงินและการลงทุน เพื่อวางแผนการเงินในอนาคต ทั้งแผนประกัน มรดก หรือวางแผนเกษียณ เวิร์กช็อปกับกิจกรรมบอร์ดเกม บอร์ดเกมที่จะช่วยการลงทุนให้น้องๆ รู้จักใช้เงินเป็น ใช้เงินเก่ง หรือว่าใช้เงินทำงานแทน
เรานะครับจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนภาษีนะครับการวางแผนในการลงทุนนะครับแล้วก็การวางแผนเรื่องประกันสุขภาพนะครับโดยที่ทางสายงานเราเนี่ยครับส่วนใหญ่นะครับจะจบกันไปเป็นนักวางแผนหรือว่าที่เราเรียกว่า ซี เอฟ พี นะครับ
อ๋ออยากเปิดธุรกิจส่วนตัวค่ะอ๋อหนูคิดว่าน่าจะเป็นบริหารของที่นี่อะค่ะพวกแบบการลงทุนอะไรของที่นี่เห็นเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยใช่เรียนการตลาดอยู่แล้วค่ะแล้วหนูก็อยากมาเรียนต่อที่นี่เพื่ออาจจะ up level ขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ค่ะ
อยากเป็นนักธุรกิจส่วนตัวครับ ก็จงใจมาแบบเรียนบริหารอยู่แล้วอะครับ
หลักสูตรที่ทันสมัยครบทุกด้านของการบริหาร เพราะมีหลากหลายสาขาให้เลือกเรียน ตอบโจทย์สายอาชีพในอนาคต ต้องคณะบริหารธุรกิจมกรุงเทพค่ะ